ขิงแว่นตาอีกจ้า ขิงแล้วขิงอีก ไปเอาอยู่บนรถเลยจ้า แล้วใดๆคือ พี่ เอฟ ซี เอาเครื่องดื่มให้ อยากเอาไปไว้ที่บ้าน เบียร์ก็อยากไปไว้ที่บ้าน ที่เขาให้ปายเอาไปไว้ที่บ้าน ปายเขาก็อยากเอาไปไว้ที่บ้าน ที่บ้านผม เอา แล้วทำไมปายต้องไปไว้ที่บ้านคุณล่ะคุณโดน ทำไมปายเอาไปไว้ที่บ้านคุณเอาเผื่อแขกไปใครมาจะได้ เอ่อ ให้แขกดื่มให้แขกกินอย่างเงี้ย แล้วเกี่ยวอะไรกับปายก่อน <laughs> อู้เกี่ยวอะไรกับไปไปโอดิโอ เนอะ แล้วใดๆช้างบอกล่าสุดไปบ้านธนดล ไปดื่ม ธนดลไล่กลับบ้านอะ ว่าแต่ไปกับใคร ไปกับใครก่อน อุ๊ย ไม่อยากจะคิด แขกไปใครมา ต้องไปไว้บ้านนุกอะเนาะอืม ใครให้ไปก็ต้องเอาไปไว้บ้านนุก งงอยู่เหมือนกันอันนี้ ปายเกี่ยวอะไร บ้านนุกนั่นน่ะ ปายต้องไปไว้บ้านปายสิ เอาละโอ้ งงเนาะ งงจริงๆอ่ะทุกคน งงมาก
ไอ้นุ้ยไอ้นุ้ยไอ้นุ้ยมึงมาเนี่ยหนึ่งสองสาม
ไม่อะไร พอแล้วอายุเยอะแล้วเดี๋ยวหัวใจวาย ขอเสียงปรบมือให้กับ แว่นตาห้าร้อยบาทนะครับ
ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าแว่นตาห้าร้อยบาท
เขาบอกว่าเขาจะเอาเงินกับผมเพิ่มแต่ผม ขึ้นบนรถแล้วผมไปเอามาเลย
คือมันเป็นการมัดมือชกมากครับ
อี อันนี้ให้แล้วก็ ให้เจ็ดร้อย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  เจ็ดร้อยใจสดเลย
เดี๋ยวน้องพี่ขออนุญาตแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ไปรับเบียร์ก่อน
เฮ้ย มันดูไม่ดีมันดูไม่ดีเลยขอบคุณครับ มันดูไม่ดีเลยถ้าผมจะขออนุญาตนะครับผมเอาขึ้นรถตู้ไปแช่ไปบ้านได้ไหมครับ
เอ้า สวยแล้ว
อ่า เอาเอาเบียร์ไปก่อนมันหนักเพราะว่าผู้ยิ่งยกโดนไ่ได้
ขออนุญาตส่งต่อเบียร์ให้กับ วงเอ้ยไม่
ใส่รถเราใส่รถเราเลยใส่รถเราใส่รถเราหมดเลย อันนี้ไปด้วยอันนี้ไปด้วยอ่าอ่าอ่า
ให้กับวงของผมเองครับ
อ่าอ่าอ่าไอ้ป๊อปเอาเลยไปแล้วไหมป๊อป
เอ้ยโอ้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 
โอ้ย งานกับบักไหล เบี้ยหลังหนึ่งว่ามีเงินซื้อทีเดียวนี่
อันนี้ถามไผวะ
เอาเอาไว้รับแขกครับเบียร์ผมไปบ้านผมรับแขก เผื่อคุณไปไทยมาอย่างเงี้ยไปกินเบียร์
แน่นอนครับ ถ้าผมไปปุ๊บเบียร์มันต้องบุฟเฟ่
บุฟเฟ่ต์เลยครับ อ่า ของานแล้วลังเลยไหมล่ะเอาไปเผื่อไว้ ไปกินเท่าไหร่ก็ได้
คำว่าเจ้าภาพอาจจะเข้าใจผิดนิดหน่อยครับ
ครับ
เจ้าภาพคือคนที่ต้องซื้อทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเบียร์เหล้า
ใช่ครับ
ใช่ครับ ต้องซื้อไว้เพื่อที่
เอาผมผมขอลังหนึ่งไปไว้ก่อนไปไว้ก่อนเนี่ยไปไว้ก่อนเดี๋ยวซื้อต่อ
อ้าวนี่นี่นี่ยังไม่เข้าใจคำถาม
อ่ามันไม่ไม่เข้าใจ
วนกลับไปก่อนวนกลับไปก่อน
ครับ อีกสักหน่อยมันจะเอาเราข่อยได้มั้ย ไม่ไม่คือพวกเราไม่ได้ติดเหล้าติดเบียร์นะครับแต่ว่าพวกเราแค่ผมอยากเอาไปไว้บ้านไปก็อยากไปไว้เอาไว้บ้านผมเหมือนกันนะครับ นะ ก็ คือ แขกไปไทยมาครับ ว่าคุณป๊อปมาหรือออนเดอร์ร้านอย่างเงี้ยไปบ้านผมเงี้ยออนเดอร์ร้านกินเบียร์หมดเลยผมก็ต้องเอาไปเผื่อไว้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยลังหนึ่งไม่พอครับไปช้างกินก็สองลังแล้วครับชั่วโมงหนึ่ง
อ่า ไม่ใช่ครับต้องกลับวนไปที่คำถามอีกหนึ่งทีครับ
ครับไม่ต้องไม่ต้องให้ช้างพูดครับมึงกินเยอะ
ไปไปบ้านไปบ้านพี่นุกล่าสุดพี่นุกสร้างมึงกลับเถอะกูเบิดค่าเบียร์มึงหลายแล้ว
ไม่แต่
ครับ
เจ้าภาพเขาเขาต้องต้อนรับไงครับ
เป็นอย่างนี้ ไอ้ผมผมคันคันขา
โอ้ย
ครับ
เอา
เดี๋ยว เพลง อะไรนะครับ อย่าไปถามมันอย่าไป